สวัสดีทุกท่านนะคะมาค่ะกินข้าวด้วยกันวันนี้ได้เมนู ตำถั่วลายนะคะตำเองแซ่บๆตำปลาร้าแกงขี้เหล็กที่เหลือ หิว น้ำลายสอ ขออภัยด้วยค่ะด้วยนะคะวันนี้ผมฟูเพราะว่าอะไรเพิ่งสระผมมานะ แกงขี้เหล็กใส่หนัง แซ่บเหมือนเดิม ร้อนๆนะอุ่นมาร้อนๆ ข้าวหนึ่งจาน กินน้ำตัวก่อน ข้าวคลุกน้ำปลานะคะ ข้าวก็อุ่นมาเนาะ อร่อย เหมือนฝนจะตกนะฟ้าร้อง วันนี้ไม่ค่อยฝุ่น PM บางมาก วันที่13นะ13 กุมภาพันธ์เนาะ ปี69นะคะ ฝุ่น PM บาง 2-3 วันก่อนโอ้โหหนักมาก อร่อย ร้อนๆ เนี่ย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมหนูตลอดมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ภายในประเทศหรือว่าทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะที่ติดตามหนูเนาะ ที่รับชมคลิปวิดีโอหนูก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองนะในหน้าที่การงานเนาะทุกสิ่งทุกประการนะ คลิปนี้ทำยาวได้นะคะ เพราะว่า ล้างข้อมูลในโทรศัพท์ ส่วนหนึ่ง ล้าง Memory Card ประมาณนั้นนะคะ คือแบบมันเสียวิดีโอบางส่วนไปเยอะ แต่ก็ต้องจำเป็นต้องทำนะคะ ถ้าหนูไม่ทำอ่ะ ถ้าไม่ล้างอ่ะ คือหนูทำวิดีโอไม่ได้นะ ทำได้แค่ 2-3 นาที มันตัดเอง โอเค มันร้อนนะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ถ้าถามว่าทำไม ถ้ามันร้อนแล้วทำไมไม่รอกินตอนเขาเย็น หนูเป็นคนแบบนี้นะ กินเย็นไม่ได้ มันไม่อร่อย จริงๆ ร้อนแบบเพดานเนี่ยลวกพองไปหมดเนี่ย ลอกเลยแหละ จริงๆ จนเจ็บแสบเป็นอาทิตย์อะ ก็ยังกินเหมือนเดิม กินแกงขี้เหล็กจนไม่ได้กินตำถั่วแล้ว คลิปนี้รู้สึกว่าแบบว่าสบายใจมากเลยมันคือแบบมันโล่งแบบ เราอยากจะทำคลิปแบบนี้ยาวๆนะได้แบบพูดคุยบ้างนั่นนี่สเปละนะคะแต่มันทำไม่ได้ก่อนหน้านั้นคลิปนี้ก็เลยแบบ <laughs> มันรู้สึกโล่งนะ รู้สึกแบบสบายใจมาก เขาจุดประทัดแก้บนกันนะคะที่ได้ยินเสียงหลายๆคลิปของหนูเนาะเขาจุดประทัดแก้บนกัน เขาไปขอพรได้สำเร็จเขาก็มาจุดประทัดแก้บนมีทุกวันน่ะ วันกี่รอบไม่รู้นะแบบพอไม่ได้นับแล้วเนาะ นับไม่ถ้วนนะนับไม่ถ้วนถึง จริงๆ คนที่เขาเคยมาแก้บนไว้อะดูรู้จักที่นี่นะ เพราะเขาสำเร็จ ผลที่เขาเคยหวังเคยปรารถนาเคยขอไว้เขาก็มาจุดประทัดแก้บน มอบขันดอกไม้มอบพวงมาลัยนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ อร่อย เดี๋ยวต้องลากันไปแล้วนะคะเพราะว่า มีเสียงเพลงอินเดียเข้ากลัวลิขสิทธิ์กลัวลิขสิทธิ์นะคะ ช่องยังทำรายได้ไม่ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวโดนปิดเนี่ย อุตส่าห์ทำมา 5-6 ปีแล้วฮะ มีเสียงเพลงเข้า แซ่บค่ะอร่อยมาก ทั้งเผ็ดทั้งร้อน